เอาละครับ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ตรงหน้าของการสร้างโฆษณาแล้วครับ เป็นส่วนสุดท้ายของตัวจัดการโฆษณาครับ ซึ่งมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันคือแคมเปญ กลุ่มโฆษณา และตัวโฆษณาครับ มาดูกันครับ เริ่มต้นครับตรงข้อมูลทั่วไปครับ ก็จะเห็นว่าจะมีชื่อแคมเปญ กลุ่มโฆษณานะครับ ซึ่งคุณสามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับนะฮะและก็สุดท้ายครับ ชื่อโฆษณาครับ ซึ่งจะถูกตั้งนะฮะเอาไว้ตามเวลาตามวันที่ที่เราได้ทำการมาถึงหน้านี้นะครับ ซึ่งนะฮะคุณสามารถจะแก้ไขได้เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงสถานะด้วยนะครับ ก็สามารถปรับนะฮะระหว่างพร้อมใช้งานหรือจะชั่วคราวได้ อันนี้อธิบายไปแล้วตั้งแต่ตอนแคมเปญและโฆษณานะครับ โอเค มาดูต่อครับ พอเลื่อนมาด้านล่างครับ คุณจะเห็นว่าจะมีรูปแบบการโฆษณาอยู่ 3 แบบคือ 1 รูป 2 สไลด์ 3 รูปขนาดเล็กนะครับ ถ้าเป็นรูปนะครับนะฮะคุณก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพของคุณได้นะครับ โดยการเลือกรูปครับนะฮะจาก เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ โดยที่มันบอกว่าขนาดรูปเนี่ยนะครับมี ไม่เกิน 5 เมกนะครับ เป็น JPEG หรือ PNG ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวขนาดรูปเนี่ยแนะนำไว้ 2 แบบคือ 1080 x 1080 กับ 1200 x 628 นะครับนี่คือการอัพรูปนะครับ ซึ่งกรณีที่เกิดคุณเคยอัพรูปไว้ในระบบ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ คุณสามารถอัพรูปไว้ในระบบของบัญชีคุณได้นะครับ แล้วคุณมาเลือกที่หลังก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยมีสามารถมาอัพรูปใหม่ตรงนี้เลยครับ ผมขออนุญาตเลือกรูปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไปดูที่ดาวน์โหลด ผมขออนุญาตเอารูปนี้แล้วกันนะครับพาเข้าไป เลือกรูปมาปึ๊บ นะครับ รูปนี้เป็นรูปคอร์สนะฮะที่ผมนะฮะทำการจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการใช้ Line OA ทั้งระบบตั้งแต่ Line OA Line My Shop และ Line Ad Platform นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ กดบันทึกครับ มาแล้วครับ นี่คือรูปนะฮะตัวโฆษณานะฮะที่จะไปแสดงผลนะครับใน Line นะฮะ มุมต่างๆนะครับ นี่คือตัวอย่างที่เห็นนะครับโอเคนะฮะตัวอย่างที่1นะครับก็คืออยู่ในไทม์ไลน์นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่ใส่ชื่อได้ครับ นะครับ เช่นนะครับ เรียน นะครับโอเค เรียน Line OA บวก My Shop นะฮะ โอเคโอ้ยาวไปฮะไม่ได้ครับ ผมขออนุญาตทำให้สั้นกว่านี้นิดนึงครับ เพราะตรงนี้มันคือส่วนนี้ครับเห็นไหมฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นใส่ได้แค่20อักษรครับ ขออภัยดีครับนะครับ ผมต้องปรับแก้ตรงนี้ครับ ให้มันเป็นอยู่ตรงส่วนอื่นครับ นี่ลบก่อน นะฮะปึ๊บ นี่เราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับบวก นะฮะ LAP ในคอร์สเดียว นะฮะ กับ Line Certify นี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตใส่ชื่อตรงนี้ก่อนครับนะครับ ก็ วางแผนการใช้นะ Line OA นะครับ วางกลยุทธ์พอไหม นะฮะต้องดูนะฮะตรงนี้ต้องคำนวณดีๆนะครับเหมือนจะไม่พอครับนี่ โอเค วางกลยุทธ์การใช้ LINE นะฮะ โอเค วางกลยุทธ์ Line OA นี่วางกลยุทธ์ Line OA ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมลองใส่คำว่าเรียนนะครับ เรียนพอดีเป๊ะเลยเรียนวางกลยุทธ์ Line OA นะซึ่งอันนี้ต้องคำนวณดีนะครับเพราะมันใส่ได้แค่20ตัวอักษรเท่านั้น นะครับ20ตัวอักษรเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ต้อง นะประเมินผลตรงนี้ดีๆนะครับว่าไม่ให้ตัวหนังสือเกินไปนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับทีนี้คุณก็จะมาใส่นะสิ่งที่เรียกว่า landing page นะครับก็คือเป็น URL นะครับของ landing page ที่จะแสดง ต่อผู้คลิกโฆษณานะครับ โอเคนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็น option ครับ โอเค URL ของเว็บเพจที่แสดงต่อผู้ใช้นะฮะ ก็ต้องใส่ทั้งคู่ครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับมันจะต้องใส่ทั้งคู่นะฮะใส่ทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับทั้งคู่เลยนะผมขออนุญาตไป copy นะครับ URL มาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ นี่ นะฮะผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าโฆษณาจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับขออนุญาตดูตัวอย่างรูปแบบต่างๆกันครับเพราะว่าโฆษณานี้ไม่ได้มีแค่แบบเดียวครับแบบที่เห็นนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่อยู่ใน ส่วนของLINE Timeline นะครับผมดูตัวอย่างที่2ครับ อันนี้เข้าใจว่าจะไปอยู่ในส่วนของพวกกลุ่มที่เป็นLINE Today นะฮะประมาณนี้นะฮะและสุดท้ายครับ อันนี้น่าจะไปอยู่ที่ข้างบนเลยครับที่เป็นหน้า LINE ของ Chat List นะครับหน้าแชทนะครับโอเค3รูปแบบแบบนี้เนาะนะครับก็เซตโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการบันทึกอีกอันหนึ่งที่ผมลืมบอกคุณไปถ้าคุณไม่มี graphic design แบบนี้แต่แรกคุณสามารถกดคำว่า Creative LAB ตรงนี้ได้นะครับมันจะเข้าไปยังหน้าหนึ่งครับแบบนี้ครับ นะครับหน้านี้ฮะ นะครับ มาใช้การสร้างนะครับ รูปแบบของโฆษณาหรือ ad นะฮะที่คุณสร้างได้เองซึ่งมันเจ๋งมากๆผมชอบมากเลยครับนะฮะก็มากดยอมรับนิดนึงนะครับ โอเค นะครับแล้วก็เริ่มใช้นะครับปึ๊บนี่นะฮะมันสามารถที่จะมาเลือกรูปแบบโฆษณาต่างๆแล้วคุณเอา template เนี้ยนะฮะไปใช้กับสินค้าและบริการของคุณได้เลยนะครับได้เลยนะครับนี่ฮะได้เลยครับ ว้าว เห็นไหมฮะปึ๊บปึ๊บนะฮะเลือกได้เลยครับสมมติผมเลือกอันนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเอามาปรับประยุกต์ใช้นะครับขยายซูมได้นะครับใส่ฟอนต์ใส่โลโก้ใส่มุมต่างๆเพิ่มได้ซึ่งจะมีให้เลือกแบบนะฮะหลายแบบมากๆเลยทีเดียวนะครับก็อันเนี้ยเดี๋ยวมีโอกาสจะมาสอนให้ใช้กันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับโอเคในคลิปนี้ใครมี ad โฆษณาดีๆอยู่แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยแบบที่ผมใช้ตอนนี้นะครับโอเคอ่ะเป็นอันเรียบร้อยครับตอนนี้ครับนะฮะผมก็นะครับนะฮะมาถึงจุดที่ต้องมาเซตแล้วนะครับนะก็บันทึกเรียบร้อยเลยนะครับบันทึกโฆษณาซะ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าจะมีตัวโฆษณาเนี่ยนะครับมาเป็น list อยู่ตรงนี้ครับ นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสถานะเนี่ยยังไม่แสดงนะครับแต่ว่ามันพร้อมใช้งานเพราะผมกดพร้อมใช้งานแต่แรกเนาะแต่ว่ามันไม่แสดงเพราะว่าโฆษณากำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัว บัญชีของผมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับจะต้องรอให้ถูกยืนยันก่อน นะฮะต้องรอให้ถูกยืนยันก่อนนะครับตัวถึงมันถึงจะทำงานนะครับเป็นปกติได้นะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวอาจจะลองปล่อยออกไปจริงๆเลยนะฮะดูซิว่านะฮะมันจะวิ่งดีขนาดไหนยังไงนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของการเซตค่าโฆษณาอันนี้ซึ่งผมเลือกรูปแบบแรกคือรูปแบบการยิงโฆษณาแบบ Click to Website เป็นหลักเนาะนะครับซึ่งยังมีรูปแบบโฆษณาอีกหลายแบบนะฮะซึ่งผมยังไม่ได้พูดวันนี้แต่ว่าโดยหลักการหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันครับไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับซึ่งก็อยากให้พวกเราได้ลองเล่นกันดูครับนะฮะประมาณนี้เนาะโอเคอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเซตโฆษณาครับ